ดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะอ่ะพี่ติ๊กก่อนเลยค่ะวันนี้มาถึงแล้วจากที่รอคอยกันมา
ลุ้นทุกวันจนถึงวินาทีนี้ก็ยังลุ้นอยู่นะคะ ลุ้นให้น้องๆนะคะ ได้เป็นที่ถูกใจทุกคนไม่ว่าในเรื่องของซีรีส์และก็น้องๆเองนะคะ วันนี้ก็ลุ้นจนถึงแบบวันนี้ที่จะต้องออกอากาศจริงๆแล้วก็รู้สึกตื่นเต้น ตื่นเต้นของผลงานตัวเอง แล้วก็ตื่นเต้นแทนน้องๆที่เขาจะกล้าเป็นศิลปินเต็มตัววันนี้ ในเต็มรูปแบบของเขาสองคนที่เขาก็รอคอยวันนี้ด้วยเช่นกัน เราเองก็รอคอยเช่นกันที่จะได้ออกอากาศซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าเราเต็มที่กับการทำจริงๆ แล้วก็รอลุ้นมาตลอดว่า เมื่อไหร่ทุกคนได้ดูเนี่ย หวังว่าจะชอบและก็คิดว่าทุกคนต้องชอบแน่ๆค่ะ
กว่า1 ปีที่กว่าจะแบบมาเป็นถึงวันนี้
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่ติ๊ก
ก็ ตั้งแต่ก้าวแรกก็เพิ่งจะครบ1ปีไปในการตั้งแต่ audition casting แต่ว่าการทำงานของเราจริงๆเนี่ยใช้เวลาประมาณแค่2เดือน แต่ว่าของน้องๆนะคะ แต่สำหรับของพี่ติ๊กเนี่ยก็การเตรียมงานมาทั้งหมดจนถึงเดินทางณวันนี้ รวมโปรโมทต่างๆก็1ปีก็ค่อนข้างที่จะ มี detail เยอะมากในการที่จะทำซีรีส์1เรื่องที่อยากจะ เราก็คิดว่าเราจะทำยังไงให้ทุกคนรู้สึกว่าชื่นชอบซีรีส์ของเราดีนะ จะทำยังไงดีนะแล้วซีรีส์จะเป็นรูปแบบไหนดี น้องๆจะวางตัวแบบไหนดี การทำงานจะเป็นแบบไหน ทุกอย่างมันถูกการคิดค้นทุกๆอย่างกว่าจะถึงวันนี้มันผ่านทุกอย่างผ่านขบวนการต่างๆ ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อย แต่วันนี้ติ๊กต้องการอยากจะเห็นแบบสิ่งที่ติ๊กได้ทำงานทุกอย่างด้วยความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยส่งต่อความสุขที่ติ๊กได้ทำ ทุกอย่างในซีรีส์เรื่องนี้ได้ถูกให้ทุกคนได้ชื่นชมกับผลงานที่ตั้งใจค่ะ
เรียกได้ว่าอันนี้ก็เป็นแบบว่าซีรีส์ girl love ครั้งแรกของพี่ติ๊กด้วย
ค่ะ ก็อันนี้ถือว่าเป็น Girl Love เป็นซีรีส์ครั้งแรกที่ได้กระโดดเข้ามาทำ คือก่อนหน้านี้อาจจะเห็นติ๊กในรูปแบบของบทบาทอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรายการท่องเที่ยวที่เป็นรูปแบบของตัวเองมากๆ รวมถึงงานของละครที่เคยทำมา แล้วก็ในเรื่องของภาพยนตร์ที่เคยได้ทำมา ซึ่งไม่รู้ว่าใครเคยตามหรือเปล่า ก็ทำหนังมา 3-4 เรื่องนะคะ แล้วก็ได้ทำละครมาแล้ว แล้วก็ได้หยุดไประหว่างที่หยุดก็คือแบบรู้สึกว่าตัวเอง enjoy กับโมเมนต์นั้น แต่ว่าด้วยทีมงานที่มีความ energy ล้นหลามบอกว่าทำเถอะค่ะบอส ทำเถอะค่ะพี่ติ๊ก เราอยากจะกลับมาเป็นรูปแบบของการทำเต็มตัว ก็เลยกระโดดมาทำซีรีส์ ก็คือเป็น GL เรื่องแรกของเราค่ะ
อะค่ะเป็นไงคะกับจินนี่เจนาเราได้มาสมใจทุกอย่างนะคะหลังจากที่แบบดูทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
เหมือนคลอดลูกมาเลยนะ เหมือนขอพระเจ้ามา <laughs> ก็ขอทุกอย่างขอให้ทุกอย่างแบบว่าตรงปกตรงตามที่คนเขียนนิยายเขาได้วางเอาไว้ว่าต้องการบุคลิกภาพแบบไหนต้องการให้น้องออกมา character แบบไหนอยากได้ตัวละครที่มาสวมในบทบาทซีรีส์แบบไหนก็ เราก็ได้แบบ ตั้งจิตอธิษฐานขอก็คือได้เหมือนได้ลูกมา2คนนะคะก็ได้ตรงปกได้สองแสบมาได้ตรงปกมากๆคนหนึ่งก็เป็น character ที่ตรง type กับเป็นรูปแบบของคุณหมอ ซึ่ง ด้วยตัวจินนี่เองเขาก็จะมีรูปแบบลักษณะต่างๆท่าทางหรือแบบ รูปลักษณ์ของเขาก็มีความเชื่อว่าเอ้ยเขาเป็นหมอได้ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็มีความเก่งในตัวเองด้วยนะคะเดี๋ยวส่วนรายละเอียดของชีวิตเขาเดี๋ยวให้เขารายงานส่วนคนนี้ก็ตรงปกค่ะเพราะว่าในนิยายนะคะคุณมีนามก็ได้เขียนไว้อีกค่ะว่าอ๋อเป็นต้องเป็นแบบนี้เป็นนางเอกที่เป็นนางร้ายที่แบบร้ายสุดขั้วมีความสูงยาวเข่าดีหน้าตาเป็นประมาณอย่างนี้ซึ่งแบบอ่ะ เจ้านี่ก็ตรงปกอีกน้องเจน่าก็ตรงปกอีกก็ถือว่าเป็นคู่ที่พระเจ้าให้เรามาแล้วกันทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบทีเดียวค่ะ
มาถึงจินนี่กับเจน่าบ้างค่ะเป็นไงบ้าง วันนี้ผลงานของเราจะออกสู่สายตาทุกคนแล้ว
ค่ะก็ตื่นเต้นมากๆก็หนูกับน้องอ่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะเพราะว่าพวกเราก็ทำงานกันมาหนักมากๆเลยค่ะสำหรับโปรเจกต์นี้เนาะเราก็
อืม
ทำกันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วก็ช่วงกลางปีที่รอ on นะคะพวกเราก็ยังทำแบบกิจกรรมสำหรับเตรียมโปรโมตต่างๆซึ่งพวกเราก็รอกันมานานมากแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบในที่สุดมันก็ถึงวันนี้สักทีค่ะ
เจน่าล่ะคะ
ก็ดีใจค่ะดีใจอยู่แล้วเพราะว่าตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เราก็ไม่ได้มาด้วยความ คือจะไม่ได้มีความหวังเอาอย่างนี้แบบดีกว่าแบบไม่ได้มีหวังที่ใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะเสียใจอะไรเงี้ยแต่อยู่ดีๆก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยทำทุกวันให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะก็ทำตาม
อ่า
process มาอยู่ๆตอนนี้มันก็เป็น1ปีแบบถ้าเกิดนับจากวัน cast อะนะคะจนถึงวันเนี้ยนี่คือ1ปี แล้วตอนนี้ผลงานที่จะทำมาทั้งหมดก็กำลังจะปล่อยให้ทุกคนดูรวมถึงตัวเจงด้วยเจก็ เจถ่ายเนาะเจก็ไม่ได้ดู playback อะไรแบบเยอะเพราะว่าด้วยเวลาเราต่างๆอะไรเงี้ยแต่นี่คืออันนี้คือเป็นช่วงเวลาที่เจก็ได้ดูผลงานเต็มเหมือนกันค่ะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่ะแล้ววันนี้ก็คือแบบก่อนอันนี้ก็มีได้ทำ benefit กับแฟนๆเป็นยังไงบ้างแบบ
ครั้งแรกใช่ไหม
พอเราแบบได้เจอแฟนๆแบบใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงก็ <laughs> คือเจก็ไม่รู้เนาะคือครั้งแรกของทุกอย่างแล้วเจก็ถามเขาว่าพี่คะอันนี้เราทำอะไรกันนะคะแบบหมายถึงว่าเกิดมาไม่เคยรู้ว่า benefit คืออะไรแบบเขาทำอะไรถ่ายรูป2
อ่า
ต่อ 1อะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยหนูก็ไม่รู้หนูก็เลยถามเขาอะไรเงี้ยแต่ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ในชีวิตดีค่ะก็ happy เพราะว่าทุกคนก็ดูแบบ มาดูเราด้วยความแบบเฮ้ยเจนน่าแล้วเขาก็ทุกคนให้กำลังใจหมดเลยทุกคนก็แบบ โหเปิดมาคนแรกน้ำตานองเลยแบบน้ำตาคลอเลยเขาบอกว่าแบบ เออเนี่ยจะแบบอยู่ support ตลอดไปเลยนะมาหาครั้งแรกอะไรเงี้ยซึ่ง มันเป็นความรักรูปแบบใหม่แบบเป็นความรู้สึกดีๆอะค่ะรูปแบบใหม่เพราะว่าจะเกิดมาจะก็ไม่มีแฟนคลับไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีแต่เพื่อนมีผีป่าหน้าอาอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็พอไม่ต้องป้าลูก
แต่ว่า อ๋อโอเคโอเค ก็แบบอันนี้คือแบบความรู้สึกดีๆในรูปแบบใหม่อะค่ะใช่สำหรับตัวเจเจก็ happy ที่ เออเกิดมามันก็มีแฟนคลับเลยเว้ย
อ่ะพี่จินนี่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็เหมือนน้องเจเลยค่ะก็คือจินนี่อะดีใจมากๆที่แบบก็มีคนมาหาแล้วก็ support พวกเราเยอะขนาดนี้แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จินนี่ประทับใจมากๆในช่วงเวลาเมื่อกี้ที่ได้พูดคุยกับแฟนคลับก็คือเหมือนแฟนคลับหลายๆคนนะคะเขาก็นำแฟนของพวกเขามาดูด้วยซึ่งแบบว่าเป็น GL เหมือนกันซึ่งหนูก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งให้กับ community นี้ค่ะทำให้แบบว่า GL อ่ะมันเติบโตไปได้มากขึ้นแล้วหนูก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็น moment ที่มันน่ารักดีนะแบบว่ามีการแบบว่าเอาคู่ของตัวเองมานั่งดูซีรีส์ของเราก็รู้สึกว่าเออเราดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในความรักของเขาค่ะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่มีก็ไม่เป็นไรก็มาร่วมเดินทางไปด้วยกันกับหมอเปรมกับแพทนะคะก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะเพราะว่ามันก็เป็นความฝันของหนูแล้วก็น้องมาโดยตลอดนะคะก็พวกเราก็พยายามกันเยอะมากๆจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วมันก็ถึงวันนี้แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ติ๊กแล้วก็
ใช่ อืม จริง อืม
ขอบคุณพี่ๆทุกคนผู้กำกับพี่นกทีมงานทุกคนค่ะที่ทำให้สุดท้ายแล้วอ่ะพวกหนูอ่ะได้มายืนอยู่ตรงนี้และหนูก็รู้สึกว่าภูมิใจมากๆค่ะกับผลงาน
อืม
อืม
ชิ้นแรกของหนู
อ่ะวันนี้เป็นแบบพอเราเข้ามาแบบทุกที่มีแต่หน้าเราเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นไหมเวลาเดินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้กำลังแบบจะฉายในโรงแบบในจอภาพยนตร์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่แล้ว
<laughs> คือจริงๆแล้วน้องๆทุกคนเนี่ยจะไม่เคยได้เห็นภาพเขาเลย นอกจากวันที่แบบอ่ะยิง trailer ยิง teaser ยิง pilot หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้เห็น moment ภาพที่เราได้ออกก่อน เขาจะไม่ได้เห็นเลย แม้กระทั่งภาพในกองถ่ายเบื้องหลังเนี่ยน้องจะถูกไม่ได้เห็น เพราะเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะเก็บ moment เขาแบบเมื่อเวลาเขาเห็นผลงานของเขาแล้วรู้สึกว่า อ๋อ ที่ฉันเล่นไปเหรอแบบซีนนี้เหรอคือแบบเราอยากจะแบบเห็น react เขาว่าจริงๆแล้วซีนที่แบบบางทียากยากลำบากสำหรับเขาอะแล้ววันนี้เขามาเห็นอะเขาจะรู้สึก moment นั้นยังไงเพราะฉะนั้นถ้าเขาได้เห็นก่อนมีความรู้สึกว่า อ๋อแล้วไงมันรู้สึกก็เห็นแล้วแต่เราอยากรู้สึกว่าเขาได้มีอารมณ์ร่วมกับทุกคนและทุก EP ที่เขาจะถ่ายทอดเนี่ยเขาจะไม่มีโอกาสได้เห็น เขาก็จะได้เห็นพร้อมกับคนดูทั่วประเทศเช่นกันเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะเห็น moment ว่าเขาได้เห็นผลงานเขาจริงๆแล้วอ่ะเขาจะเป็นยังไงเขาอยากจะปรับปรุงอยากพัฒนาไหมอยากจะทำยังไงต่อไปไหมรู้สึกว่าเราอยากเก็บ moment ดีๆแล้วเรารู้สึกว่าเออเขาได้มี enjoyment ตรงนั้นด้วยเขาก็เลยยังไม่ได้เห็นเหมือนกันค่ะ
ก็มีหลายเสียงชื่นชมมาเกี่ยวกับภาพเสียงอะไรอย่างเงี้ยรวมทั้งแบบว่าเพลงประกอบซีรีส์ที่ปล่อยออกมาก็เป็นแบบว่าใช้โบกี้ไลออนอะไรเงี้ยอยากให้พี่ติ๊กแบบว่าช่วยการันตีหน่อยว่าแบบ
ค่ะ
หลังจากนี้จะได้ร่วมเดินทางและได้รับความสุขเต็มที่จากพิษรักแน่นอน
ก็ จริงๆแล้วพิษรักเนี่ย ทุกคนจะต้องบอกว่าใช้คำว่าอะไร she serve she serve <laughs> ติ๊กก็พยายามจะเสิร์ฟทุกอย่างนะคะ ให้ค่อนข้างจะเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบทุกอย่าง ไม่ว่าในเรื่องของการถ่ายทำที่ เราก็ใช้ทีมที่มีศักยภาพนะคะ เลือกสรรที่แบบว่าคนที่มาร่วมงานแต่ละคนเนี่ยได้งานที่ค่อนข้างตรงปกกับเรา แล้วก็ตรงใจกับเรา แล้วก็แม้กระทั่งเรื่องเพลง เพลงก็มีความรู้สึกว่าการที่เราจะใช้เพลงเพียงแค่ไม่กี่เพลงแล้ววนซ้ำเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยบาง moment ของในซีรีส์ของแต่ละ EP อ่ะมันมี moment ที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะถ่ายทอด อยากจะขยี้ เพราะว่า แต่ละ EP มันจะถูกแบ่งด้วยจังหวะของชีวิตที่มันแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ย moment ของเพลงอ่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า เราได้ get ใจทุกอย่างไม่ว่าน้องแสดงออกมายังไง เพลงอันนั้นก็จะคล้อยตาม บุคลิก และก็บริบทของน้องแต่ละซีนของแต่ละ EP ไปด้วย เพื่อให้รู้สึกว่าการดูซีรีส์ของเราได้อรรถรสครบ และนักร้องที่เราเลือกเนี่ยเราก็เลือกมาตามบทเพลงที่เรารู้สึกว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่ถ่ายทอดอารมณ์ของเพลง ได้เข้ากันได้มากที่สุด ก็เริ่มต้นจากสตาร์ทด้วยคุณโบกี้ไลออนนะคะต้องขอบคุณมาก ๆ ที่แบบว่ามาเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างพลังเสียงเขาเรียกว่า หูทิพย์ใช่ไหมหรืออะไรนะที่
หูเคลือบทอง
หูเคลือบทอง
หูเคลือบทอง <laughs> หูเคลือบทอง เรียกไม่ถูกขอโทษ หูเคลือบทองอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า
มีแต่ตาทิพย์ค่ะ
มีแต่ตาทิพย์โอเค บางทีก็ตามไปรุ่นไม่ทันนะ
หูทิพย์ไม่ค่อยมี
โอ้เดี๋ยว <laughs> ก็สับใหม่
สับใหม่สับใหม่
ก็ได้มาถ่ายทอดให้รู้สึกว่าเฮ้ยได้ฟังแล้วรู้สึกแบบมันคือพลังอันยิ่งใหญ่ของบทเพลงพิษรักที่ตามคอนเซปต์ของเราเลยรู้สึกแบบ มันเราอินตามเนื้อเพลงตามเสียงร้องขอบคุณแบบคนแต่งเพลงนะแบบน้ำตาที่แบบมาร่วมด้วยกันแบบว่ามาตั้งแต่ต้นมาฟังมาบีบมาทุกอย่างว่าเราต้องการคอนเซปต์อะไรแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เพลงเพลงนั้นมาตามคอนเซปต์จริงๆ ก็ขอบคุณทั้งทีมรักละครอะไรอย่างเงี้ยด้วยที่มาช่วยกันสรรสร้าง แล้วก็เพลงทุกเพลงนอกจาก ที่จะมี เพลงของคุณโบกี้ไลออนแล้วก็ยังมีศิลปินท่านอื่น ๆอีก
เห็นพี่ติ๊ก spoil ว่าเกิน5เพลงแต่ว่ามีคนแบบว่าได้มีโอกาสได้ยินของจินนี่ไปแล้วแปลว่า วันนี้ได้มีโอกาสได้ยินของเจน่าด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ รักลูกก็ต้องรักให้เท่ากันค่ะ <laughs>
แปลว่าวันนี้แบบแฟนคลับที่มาชม EP 1จะมีโอกาสได้ยินแบบน้องๆครั้งแรกเลย
จริงๆแล้วเรายังไม่ได้ปล่อย แต่ว่าวันนี้ก็พร้อมที่จะแบบว่า ให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เห็นความสามารถของน้องๆไปด้วยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วก็คือติ๊กพยายามจะกระจายให้ทุกคนได้มีโอกาส ทุกคนที่ได้โชว์ความสามารถ แล้วก็จริงๆแล้วเขาสองคนเก่ง เขามีความสามารถรอบตัวจริงๆ ทั้งในเรื่องของความสามารถนะคะ ทุกอย่างไม่ว่าร้องเล่นเต้นรำหรือในเรื่องของภาษาคือสองคนนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบในความรู้สึกของติ๊ก แล้วก็ความรู้สึกของตัวละครที่ถูกถ่ายทอดออกไปด้วยค่ะ
อาจินนี่เจน่าค่ะให้อ้อนแฟนๆหน่อยกับ EP แรกของเราหน่อยสิ ไหนอ่ะพี่จินนี่ก่อน
ไอออนยังไงดี
ค่ะก็แฟนๆทุกคนนะคะ ถ้าเกิด EP แรกเนี่ยก็อยากให้มาดูกันเยอะๆเลย เพราะว่าหมอเปรมกับแพทเนี่ยเสิร์ฟเยอะมากจริงๆค่ะ แล้วก็เจนนี่ก็ อยากให้ EP แรกของพวกเราติดเทรนด์ถ้าติดเทรนด์นะคะเจนนี่จะพาน้องไปเลี้ยงข้าวเยอะๆๆๆแบบอร่อยสุดๆเลยค่ะหนูสัญญาแล้วค่ะ
เจน่ายังไงครับพี่ spoil มาขนาดนี้แล้ว
ไม่เลี้ยง
หนูเลี้ยง
ไม่ใช่แล้วพี่ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงพี่ด้วย
เลี้ยงด้วย
เจน่ายังไงคะ
คือตอนนี้จะคิดว่า EP แรกเนี่ย ทุกคนก็น่าจะรับรู้มาโดยสมแบบพอแบบ ได้ระดับหนึ่งอะนะคะว่ามันจะมี
อืม
EP แรกอะไรเงี้ยเจก็พี่จินนี่ฝาก EP แรกแล้วเจก็ฝาก EP 2 EP 3 ถึง EP สุดท้ายนะคะ
อืม
ฝากติดตามเรื่องราวของซีรีส์ของพวกเราเนี่ยที่พวกเราทำมา อยากให้ทุกคนได้ติดตามว่า เรื่องราวมันจะเป็นยังไง แล้วก็ ฝากหวังว่าทุกคนจะเห็นถึงความตั้งใจของทีมของเราค่ะที่ทำออกมา ทั้งพี่ติ๊กเห็นถึงแบบ ผู้กำกับตัวนักแสดงเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตาม
อืม
เรื่องราวค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ดูทางแบบช่องทางสดไม่ทันอะไรเงี้ยนะคะ
อือหือ
ดู uncut ได้ค่ะ
อืม
เรามี YouTube ค่ะ NorthStarEntertainment ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดใครสมัครพรีเมียมเนาะก็ไม่มีโฆษณาก็ง่ายเลย
<laughs>
แต่ว่าเราอยากไปทานข้าวหรือเปล่าพี่เขาบอกว่าถ้าวันนี้ติดเทรนเขาจะแบบว่า
เออ
อะไรก็ได้ไม่ติดเทรนก็ทานได้
เออ
เอ้ยแต่เราต้องติด
พูดแล้วนะ
อะไรนะคะ
เราต้องติด
พูดแล้วนะ
เออ อ่ะงั้นดีกว่าขอให้จินนี่เจน่าให้สามคำกับ EP หนึ่งนี้หน่อยสิ
ค่ะ งานแต่งพังค่ะ พังจริงค่ะ โดยเขา
อ่ะอะไรไง
ช่วยคิดหน่อย
ฮะ
หนูคิดไม่ออกอะ
เออคิดแล้ว
เออ มันแน่นมาก
เออ
เออ
อ่ะสุดท้ายเราคู่ฝากช่องทางการติดตามหน่อยอีกทีนึงว่าแบบ
ค่ะ
on air ยังไงบ้าง
ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ก็ขอฝากซีรีส์พิษรัก Poisonous Love ไว้ด้วยนะคะ on air ทุกวันเสาร์ค่ะ เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ทางช่อง one31 แล้วก็ uncut แบบเต็มๆนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ
YouTube NorthStarEntertainment ค่ะ
ค่ะ
รับชมได้หลัง 5 ทุ่ม 15 ค่ะคือ
ใช่ค่ะ
สด on ไปแล้ว รอแป๊บหนึ่งพักเข้าห้องน้ำแล้วก็มาเปิด YouTube ได้เลยค่ะ 5 ทุ่ม 15ค่ะ
วันเสาร์นอนดึก
เออ
ยาวๆเลยค่ะ
ได้ <laughs> เสาร์
ได้ค่ะ
ยาวๆเลยค่ะทุกคน
นอนดึกได้ ก็ขอบคุณขอพูดตบท้ายนิดนึงนะคะก็คืออยากให้ทุกคนลองติดตามแบบว่าจริงๆ EP แรกเนี่ยเราเริ่มต้นก็สตาร์ทด้วยความแบบสนุกแล้วแหละแต่ว่าถ้าเราดูไปเรื่อยๆแค่ไม่เกิน EP 2 EP 3ทุกคนก็จะ
แปลว่าเราจะฮอปจะเหยิน
เฮ้ย
ทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ แน่นอนค่ะแล้ว
โอเค
ฮอปปะ
ทุกคนเอาไป
ยังไงวะ
โอเค
ทุกคนจะ ไม่ใช่กบนะ
ฮอป
<laughs> แน่นอนค่ะทุกๆ EP มีอะไรให้รู้สึกว่า ได้ติดตามแล้วได้รู้จักเขาสองคนแพทและก็หมอเปรมได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่
ะ
ะ ขอบคุณค่ะ
ะ
เดี๋ยว